ดูเลยอะไอช้นโอ้ยเหี้ยเลยดูเลยอะบนดิสห์เหรออยู่อยู่ข้างล่างเฮ้ยแต่ย่าเดี๋ยวมาบนแล้วมองล่างดิเมื่อกี้กูอยู่ข้างล่างกูได้เสียงออกข้างบนบอกบอกว่าฮัลโหลบอสอยู่ไหนอ่ากูได้ยินเสียงแบ็คเชนรอบหนึ่ง้วออกตัเงียบไปเลยวะผมต้องตามนั่นแหละ

อ่าวตรวเอาโรวะเลยวไม่เข็ดไม่ดโอเคไม่มองไม่มองแปวะเฮ้ยโอ้โหยรอไม่นะไม่นะอ้าวอ้าวอ้าวตาย